ซัดก็ไปบักหมัดคาเต้เรียบร้อยแบ็กโฮ บัก วิชากระสุนน้ำ วางวนความมืด บักโอ้โห13,000ครับ ATK โอ้โหแรงขนาดนี้ กราบสวัสดีครับทุกคนมาอยู่กับ One Piece Bounty Rush นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัวสายโล่นะครับและใส่ ATK Attack เข้าไปครับมันจะมา test ความแรงกันนะว่าจะแรงแค่ไหนนี่ครับจินเบนะครับ boost 1นะครับใส่ Attack 70% เข้าไปครับ <laughs> ป้องกันติดไป700นะครับ ส่วนแท็กก็1 2 3 4 5 6นะครับซับ161นะครับ เดี๋ยวไปดูในแรงดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงกับสายโล่ใส่ ATK นะ <laughs> จะโหดมันฮาขนาดไหนไปดูครับมาเล่นขำๆกันครับมาครับเกมที่1กับจินเบนะครับเล่นจินเบก่อนนะครับตาแรก เดี๋ยวตา2จะเล่นหนวดดำให้ดูนะ <laughs> หนวดดำใส่ ATK นะไปครับธงที่2ดีกว่าครับเรา ATK หนาขนาดนี้ ต้องบุกสิครับ ว่าไงกระสุนน้ำบักกันไปโอ้โหอสติสตัน มัสคาเต้มนุษย์เงือกครับโอ้โหหงายท้อง <laughs> โอ้แรงนะครับต้องไปเล่นไปดูต่อยไปมัสคาเต้นี่จุตุยท้อง <laughs> เขาเรียกว่าจุยซี่เป็นไง ต่อยไปบักไปโอ้โหล้มครับกันตายเด้ง <laughs> วิชากระสุนน้ำปุ้ง <laughs> โอ้โหแตกครับ ติดคริติดคริ6,000 <laughs> โอ้โหอย่างแรงครับใส่ ATK มา มันต้องอย่างงี้สิลูก ยังไงต่อครับรอจังหวะนะโอ้ เรียวคุกิว กระสุนหมัดคาราเต้โอ้โห โดน3ฮิตนะครับ 9,000 โอ้โหจุกๆครับนี่กระถาน้ำ ซัดก็ไปบักหมัดคาเต้เรียบร้อยครับดันออกธงพอดี <laughs> ไปตายนอกธงโอ้โหอย่างโหด <laughs> นี่ก็พี่ ATK น้อง โอ้โหดูท่าวิ่งของจินเบย์วิ่งเหยาะๆนะวิ่งเหยาะๆ <laughs> วิ่งอย่างเท่ ติดบูทแล้วครับ วิ่งหาตีนก่อนครับจังหวะนี้ มีใครหนอที่สู้เราได้ไปครับเก็บ ใช้ระยะไกลในการเป็นประโยชน์นะครับกระถาน้ำโอ้โหวืดไปแล้วนะครับ หมัดคาเต้มนุษย์เงือกโอ้โหวืดครับเฮ้ยหลบลงบันไดก่อนครับโอ้โหเกือบไปแล้ว <laughs> ว่าไงไคโด ตุยจุยซี่ไปดิต่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหยังมีความอึด นี่แน่ขาธงเข้าไป <laughs> ขาธงนี่มันคาถาไฟไม่ใช่เหรอวะ <laughs> กูมาผิดธาตุเนี่ยโอ้ ดึงไปก่อนครับ เฮ้ยโซโหลโซโหลมาเลยพวกมา อ้าวหลงทางไปทางโน้นนะมึง <laughs> แล้วแต่ครับ อุ้ยกูโดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โดนอะไรวะ <laughs> กระสุนปริศนานะครับเมื่อกี้โอ้โห กระถาน้ำบักกันไปเอ้ยทำไมไม่ติดสตันนะ โอ้โห ก็โดนมันฟันฉับโอ้มาก่อนครับบิ๊กมัมนะขออนุญาตนะ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยครับ แต่เอาจินเบมาเล่นเดี๋ยวแพ้ <laughs> เอาบิ๊กมัมมาก่อนนะเมเซอร์บีมฉีดหน้าใสจืดโอ้โหดอทได้ fireball ตุ้มโอ้โหล้มอีกโอ้จะโดนไหมชาตินี้ช็อตก็ไปโอ้โหโดนการ์ดอีก <laughs> สรุปกูไม่ได้คิว โอ้โหจบ 5-0 ครับไปอย่างคมนะ นี่แหละครับมา test ให้ดูนะสายก็ใส่ ATK ก็จะประมาณนี้ก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะ จินเบมันก็งั้นอะตัวมัน <laughs> แรงกับพวกผลพลังผลปีศาจเปล่าไม่ใช่ดิ โอเคครับคิวไป2ยึดไป2นะครับเดี๋ยวไปดูเกมของหนวดดำเนีกว่ยครับ นี่ครับผมจะใส่ Attack 70% นะครับนี่ค่อนข้างที่จะแรงนะ ใช้6แท็กเหมือนเดิมนะครับซับ161นะเดี๋ยวไปดูในเกมที่2ดีกว่าครับมาครับผมหนวดดำนะ ตัวนี้หวังพึ่งได้ชัวร์ครับผมบอกเลย <laughs> ดึงเลยในคนแรกครับ ตอนนี้มี Black Hole กับวังวนความมืดนะครับใช้เป็นประโยชน์วังวนความมืดบากกับโอ้โหโคตรแรงครับโกกซอนคันตายเด้งครับ Black Hole แบะไปโอ้โหแตกครับ <laughs> โอ้โหแรงจริงครับใส่ ATK มา ชื่อดอทได้วางบนความมืดระยะสั้นบักเข้าอีก 5,000 โอ้โห โอ้แรงจัดครับจังหวะนี้เฮ้ยอะไรอะไรอะไรอุ้ยโดนยิงครับ ยิงไม่เข้าครับโอ้โหแน่นอนครับ ยิงไม่เข้าครับเก็บเอื้อดก่อนครับ โอ้โหจบ5ไหมเนี่ย5ธงไหมเนี่ย ต่อยเข้าไป Black Hole ครับนี่ทำ combo แบชเข้าไปโอ้โห จบไวเกินครับโอ้เดี๋ยวต้องเล่นอีกเกมนะครับแก้ขัดไปก่อนนะโอ้โหดู MVP ครับ โอ้โหยังไม่ค่อยได้โชว์อะไรเมื่อไหร่ครับคิวไป2ครับเกมจบซะแล้วโอ้โห มันจะง่ายเกินไปนะครับไปดูเกมสุดท้ายดีกว่าครับ มาครับผมเกมสุดท้ายกับด่านเรือพังนะ <laughs> สาย Attack มาอย่างนี้มันจะ work ไหมเดี๋ยวไปดูให้ดูครับ test ให้ดู ดึงไว้ก่อนครับ เกจจะเติมไหมครับเติมก่อนดีกว่า ยึกยึกยักยัก ยึกยึกยักยัก <laughs> เติมเกจโอ้โหลงหัวครับกูลืมดูว่ามีใครโด ชืบครับนี่เป็นไงดอทพิฆาตวางวนซัดหน้า 28,000 ครับโอ้โห ดูดมานี่แบกโอ้โหโคตรแรงครับ ยืนไม่อยู่ครับจักรพรรดิไคโดร่วงไปเลยครับโอ้โห เจอมาเชลดีฉีดเข้าไปครับ วางวนความมืดบักโอ้โห 13,000 ครับ ATK โอ้โหแรงขนาดนี้ โอ้โหใช้ได้ครับพี่น้อง มาครับเริ่มมันแล้วก็อยากฆ่าคนเพิ่มครับโรเจอร์จะไปไหนโอ้โหดูดไปไหนนี่ต่อยแชงก็ได้เป็นไง โอ้โห ว่าโดนเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเราก็โดนเจ็บนะครับถ้าเราไม่ได้ใส่ defense มานะไม่เป็นไรครับชึบหมุนตัว เตรียม Black Hole นะครับ Black Hole แบะเข้าไปโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิวางบนความมืดโอ้โหเจ็บเจ็บ อู้กูโดนแรงนะเนี่ย เจ็บเลือดก็ไม่ช่วยอะไรนะแม่งตัดเลือดไปโอ้ ไม่เป็นไรครับยังมี passive ล้มเด้งเลือดนะครับช่วยชีวิตเราอยู่ มาเลยเชียงคุส โอ้โหโดนนกใส่กาไร้รางถีบหน้ามาโอ้โห มึงนี่จะชักเหิมเกิมไปแล้วจะไปไหนวางวนความมืด บักกับโอ้โห 10,000ครับ แรงจริงครับใส่ ATK มา จะไปไหนก็ลูกหนีอยู่ได้นะ แบ็กโฮ บักเลยโอ้โหแตกครับ โอ้โหยังโหดครับโคตรแรงครับใส่ ATK มามันต้องอย่างนี้สิ เดี๋ยวมีใครโดนโดดมานะเดี๋ยวรอมันโดดมานะ เคโดดแล้ววางวนความมืด ปักก็ไป 17,000โอ้โห กันตายเด้งรัวๆครับอื้ออื้อต่อยเข้าไปโอ้โหสู้กระบวนท่าไม่ได้นะ แล้วสู้มันไม่ได้ด้วยอะไคโดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งกระบวนท่าไม่ไหวนะโอ้โหกูโดนอะไรเนี่ย 19,000แรงเกินซันจิ โอ้จบไปละขออนุญาตเอาบิ๊กมัมมาอีกแล้วนะครับโอ้โหแม่ใหญ่กู้หน้าอีกแล้ว <laughs> โอ้โหจะกี่รอบก็แม่ใหญ่นะครับมาครับ จังหวะนี้ต้อง ไปทางนู้นดีกว่า <laughs> เมเซอร์บีมสิฉีดหน้าใส่เข้าไปจืด โอ้โหไม่โดนอีกครับไฟสไตล์ไฟโนจะซื่อเป็นไง <laughs> แตก จบครับ 3-2 โอ้โหฟิน ว่าไปเล่นลองไปเล่นกันได้นะครับค่อนข้างที่จะแรงจัดเลยครับหนวดดำใส่ ATK นะโอ้โห ดูดมาทีต่อยนี่ก็อักเอื้อดนะครับต่อยดอก 20,000ครับโอ้โหโคตรแรง โอ้โหมันสายก็จริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีเลยนะ ไม่ได้โม้นะครับดูนี่ไคโดเขา โอ้บูท57โอ้โหดูอย่างตึงครับมีพลังป้องกันด้วยแต่ต่อยได้แรงขนาดนั้นดูดิไม่ได้โม้ <laughs> โอเคนะครับงั้นผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมาคลิปนี้ก็มารีวิวให้ดูขำๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม